สวัสดีครับ อู่ S A K Motor Service ยินดีให้บริการครับ ก็วันนี้เป็นเคสของ Vios Gen สอง ครับ ก็เป็นช่วงล่างนะครับ อาการหนักพอสมควรเลยครับ จานก็เป็นเส้นนะครับ ยางกันโคลงแข็งหมดแล้ว ยางหัวข้อเบาด้วยนะครับ ก็ตกลงราคาเสร็จก็เริ่มรื้อกันเลยครับ นี่ครับบูชปีกนกใหญ่ลูกปืนล้อหน้าซ้ายขวานะครับ แตก โชคเชิร์กนี่เรียบร้อยแล้วครับไต้หวันนี่ลูกหมากนะครับวันนี้บูชปีกนกใหญ่ ขาดเกือบหลุดติดมือออกมาเลย ก็ลูกค้าใช้เป็นเกรดกลางนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีรับประกันจากทางอู่ให้หกเดือนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวไปอัดบูทครับ โชคเบิกใหม่มานะครับ ก็ระหว่างที่เราอัดบูทนะครับ ก็มาประกอบยางหุ้มเพลาขับหน้านะครับ ซ้ายขวาล้างอาจารบีใหม่เลย ก็อันนี้อัดมาแล้วครับในลูกหมากนะครับ อันนี้บูทปีกนกนี่แน่นๆเลยครับของใหม่ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ลูกหมากนะครับ ลูกปืนล้อหน้าอัดเรียบร้อยครับ ของใหม่หนืดๆเลยครับ ก็อันนี้เป็นโชคนะครับมาแล้วนะครับ ก็เริ่มประกอบกันเลยครับ ก็เรียบร้อยครับอันนี้ประกอบเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเช้าของอีกวันนะฝนตกด้วยวันนี้นี่ครับเดี๋ยวให้ดูว่าข้างขวานะครับ อันนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนมานี่มีเสียงดังขึ้นลงขึ้นลงเนินเล็กๆน้อยๆนี่ก็ดังนะครับ ไปลองดูอาจจะไม่ได้ขับไกลให้ดูนะครับ เพราะว่าฝนตกด้วยอันตราย ผมขับมือเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปขึ้นเนินเล็กเนินใหญ่ดูว่ามีเสียงไหมนะครับ เงียบหรือเปล่าจบไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูกันโอเคปึ๊บวันนี้เป็นหลุมเล็กๆ โอเคครับเงียบจะไปลองขึ้นเนินข้างหน้ากันโอเคครับอึ๊บ โอเค ถือว่าเงียบใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวลองถอยหลัง ขึ้นอีกทีหนึ่ง อึ๊บ โอเค ถือว่าปิดจ็อบได้ครับ เงียบ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ